นี่แหละคนจริง ก้อง ห้วยไร่ตอบแชทแฟนเพลงขอคืนตั๋ว หลังประกาศห้ามบุหรี่ไฟฟ้าเข้ามาในงาน ต้องบอกเลยว่าออกคำสั่งเด็ดขาดให้ชัดเจนไปเลย สำหรับก้อง ห้วยไร่ที่เจ้าตัวได้โพสต์ประกาศแบบชัดๆเลยว่า ในงานคอนเสิร์ตของตัวเองนั้นซีเรียสเรื่องบุหรี่ไฟฟ้ามาก และไม่อนุญาตให้นำเข้ามาในงานคอนเสิร์ตที่กำลังจะจัดขึ้น เพราะที่ผ่านมาเวลาเล่นคอนเสิร์ตต้องเบรกและขออนุญาตให้หยุดดูเพื่อมารยาททางสังคมและการใช้ชีวิตร่วมกันกับผู้อื่น ล่าสุดก้องได้ออกมาโพสต์ภาพแชทของแฟนเพลงที่ขอคืนตั๋ว โดยได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า เข้าใจเห็นใจกันและกัน สังคมก็ง่ายขึ้น บัตรว่างหนึ่งใบนะครับ ห้ามนำและดูดบุหรี่ไฟฟ้าภายในงาน ซึ่งในแชทแฟนเพลงได้บอกว่า เห็นประกาศกฎห้ามนำบุหรี่ไฟฟ้าเข้างานทุกกรณี แบบนี้ขอคืนค่าตั๋วได้ไหมครับ เพราะประกาศกฎหลังจากที่จ่ายเงินไปแล้ว ก้องก็ตอบกลับไปเลยว่ายินดีครับ ทางลูกค้าส่งเลขบัญชีมาได้เลยนะครับ และยังบอกอีกว่าขอประทานโทษในความไม่สะดวกด้วยนะครับ พร้อมกับสลิปโอนเงินค่าตั๋วคืนให้แก่ลูกค้า นอกจากนี้ก้องยังได้คอมเมนต์ใต้โพสต์อีกว่า กรณีนี้ขอชื่นชมแฟนเพลงท่านนี้มากเลยนะครับ ตรงไปตรงมาแมนๆ มนุษย์ทุกคนมีความต่างเป็นปกติอยู่แล้ว แต่เมื่อไรก็ตามที่ความต่างของเราไปกระทบกับคนหมู่มาก การเก็บความต่างของเราไว้ในพื้นที่ส่วนตัว คือการกระทำที่โคตรเท่สำหรับผม